สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนใน หน่วยเรื่องฝนจ้า ค่ะเด็กๆคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างเราไปดูกันเลยนะคะ แต่เอ๊ะก่อนอื่นนะคะ เรามาท่องคำคล้องจองตามคุณครูกันก่อนนะคะ ฝนตกจักจัก รีบเข้าที่พัก ช้านักเปียกฝน อย่ามัวเล่นอยู่ หนูอย่าซุกซน ถ้าหากเปียกฝน จะเป็นหวัดเอ่ย เรามาท่องตามคุณครูอีกครั้งนะคะ ฝนตกจักจัก รีบเข้าที่พัก ช้านักเปียกฝน อย่ามัวเล่นอยู่ หนูอย่าซุกซน ถ้าหากเปียกฝน จะเป็นหวัดเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ การปฏิบัติตนขณะฝนตก มีวิธีการป้องกันอย่างไร ถ้าเด็กๆอยากทราบแล้ว เรามาเรียนรู้วิธีการป้องกันไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง ร่ม ร่มนะคะ มีความสำคัญกับเรามากค่ะ เมื่อฝนตกนะคะ เราสามารถนำร่ม มากันฝนได้ และที่สำคัญนะคะ ยังสามารถกันแดดได้ด้วยค่ะ สอง เสื้อกันฝน เสื้อกันฝนนะคะ ก็จะมีหมวกคลุมด้วย เวลาเด็กๆอยู่กลางสายฝน เด็กๆก็อย่าลืมสวมใส่เสื้อกันฝนนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อตัวเราเปียกและที่สำคัญสามารถป้องกันไม่ให้เราไม่สบายได้นะคะ สาม รองเท้าบูท รองเท้าบูทนะคะ ก็เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญกับเรามากเช่นเดียวกันค่ะ เวลาเราเดินไปที่ที่มีน้ำเฉอะแฉะนะคะ เราก็สามารถใส่รองเท้าบูทลุยน้ำได้อย่างสบายเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆกับหน่วยฝนจ๋า เด็กๆคะเด็กๆมีร่ม มีชุดกันฝน มีรองเท้าบูทเป็นของตัวเองบ้างไหมคะ ถ้าเด็กๆมีเป็นของตัวเอง คุณครูอันก็อยากให้เด็กๆสวมชุดป้องกันฝน อาจจะเป็น เด็กๆสวมใส่เสื้อกันฝน ถือร่ม ใส่รองเท้าบูท และเด็กๆถ่ายรูปหรืออาจจะส่งเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ส่งมาในไลน์กลุ่มให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ และคุณครูอันก็จะรอชมด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูอันก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย